สวัสดีครับทุกคนเราพบกับผมนะครับในช่องดากอนมัง
ตอนทาสแมวเหมียว
สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับแมวทั้งหมด 10 สายพันธุ์ด้วยกันนะครับที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยของเรานะครับสำหรับปี 2022 นะครับซึ่งข้อมูลนะครับผมเอามาจากเว็บไซต์แล้วก็จากอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะทุกคนนะซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมด 10 สายพันธุ์เนี่ยก็มีสายพันธุ์ของเจ้ากังฟูกับเจ้ายูมิแน่นอนนะครับสายพันธุ์ British Shorthair กับ Scottish Fold นั่นเองทุกคนนะแต่ว่ายังมีอีกหลายสายพันธุ์เลยนะครับที่น่าเลี้ยงและก็นิยมเลี้ยงกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันดีกว่าครับแมวทั้งหมด 10 สายพันธุ์นั้นมีสายพันธุ์ไหนกันบ้างและจะน่าเลี้ยงและน่ารักขนาดไหนทุกคนนะไปติดตามรับชมกันเลยครับไป
สายพันธุ์แรกที่นิยมเลี้ยงก็คือแมวเปอร์เซีย แมวเปอร์เซียมีน้ำหนักโตเต็มที่อยู่ที่ประมาณ 4-7 กิโลกรัม ลักษณะทั่วไป ขนยาว สีขนมีมากมายหลายสี เช่น สีขาวทั้งตัว สีดำ สีน้ำตาล สีครีม สีช็อกโกแลต มีใบหน้าที่กลม ตากลมโต จมูกสั้น และแบน ตัวค่อนข้างเตี้ย และขาสั้น ลักษณะนิสัยนั้นเป็นแมวที่เรียบร้อย อ่อนโยน ไม่ดุร้ายหรือก้าวร้าว เป็นแมวที่ค่อนข้างเงียบ ไม่ค่อยส่งเสียงร้อง เข้ากับคนได้ง่าย แต่ไม่ค่อยชอบเล่นกับเด็กสักเท่าไหร่ ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ได้ดี ชอบเล่นกับเจ้าของ สายพันธุ์ต่อมา American Shorthair น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 5-7 กิโลกรัมสำหรับในแมวเพศผู้ และเพศเมียน้ำหนัก 3.5-5.5 กิโลกรัม ลักษณะทั่วไปนั้นเป็นแมวขนสั้น ขนจะแน่น หนาและแข็ง เป็นมันเงา สีขนและรูปแบบที่พบบ่อย เป็นที่นิยมก็คือแบบลายแท็บบี้ นอกจากนี้ยังพบแบบสีเดียวล้วนเช่น สีขาว สีน้ำตาล สีเทา หรือแบบสามสี หรือแม้กระทั่งสีที่มีรูปแบบการไล่เฉดสี หน้าตานั้นจะเป็นแมวที่หน้าตาใจดี กะโหลกศีรษะและใบหน้ากว้างดวงตารูปไข่อยู่ห่างกัน กระบอกปากสั้น หูตั้ง ลักษณะนิสัย เป็นแมวที่นิสัยขี้เล่น เลี้ยงง่าย เงียบไม่ค่อยส่งเสียง เข้ากับคนได้ดี เป็นมิตรกับเด็ก ต้องการการเอาใจใส่พอประมาณ ค่อนข้างติดคน และสามารถอยู่ตัวเดียวเป็นเวลานานได้ ฉลาด สนใจสิ่งรอบข้าง ชอบวิ่งเล่น ไล่จับสัตว์ตัวเล็ก เนื่องจากยังมีสัญชาตญาณเป็นนักล่าอยู่ สายพันธุ์สกอตติชโฟลด์น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 4-6 กิโลกรัม โดยตัวผู้นั้นอาจมีขนาดใหญ่ได้มากกว่านี้ ลักษณะทั่วไป ขนยาวปานกลาง สีขนและรูปแบบมีมากมายหลากหลาย ตั้งแต่สีเดียวล้วนทั้งตัว เช่น สีขาว สีน้ำตาล สีครีม สีดำ หรือรูปแบบขนที่มี2สี หรือ3สีบนตัว ขนรูปแบบเทบบี้ และหรือแบบไล่เฉดสี แมวสกอตติชโฟลด์นั้นมีใบหน้าที่กลม ตากลมโต ลำตัวอ้วนกลม หางยาวเป็นพู่ และลักษณะพิเศษของสายพันธุ์นี้ก็คือ การมีหูขนาดเล็กที่พับงอไปด้านหน้าทำให้ตาโตโดยรวมแล้วดูน่ารักอ่อนโยนเหมือนกับตุ๊กตา แต่สายพันธุ์นี้ก็มีหูที่แบบปกติแบบหูตั้งนะครับ ลักษณะนิสัยเป็นแมวที่ฉลาด ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของมาก เข้ากับคนได้ง่าย เป็นมิตรกับสัตว์อื่น เข้ากับเด็กได้ดี ต้องการการเล่นเป็นอย่างมาก และปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของไม่ค่อยซนมากนักเท่าไหร่ สายพันธุ์ต่อมา British Shorthair น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 4.5-8 กิโลกรัม ลักษณะทั่วไป เป็นแมวขนสั้น ขนแน่น หนา เป็นมันเงา เรียงตัวกันเป็นระเบียบ สีขนและรูปแบบขนมีหลายชนิด ที่พบได้บ่อยและเป็นที่นิยมก็คือแบบสีเดียวล้วน เช่น สีครีม สีเทาควันบุหรี่ สีทอง หรือที่เรียกว่า golden สี blue นะครับ นอกจากนี้ก็มีแบบที่เป็นที่นิยมก็คือรูปแบบการไล่เฉดสี British Shorthair เป็นแมวที่มีหน้าตาน่ารักปนตลก ใบหน้าอ้วนกลม ในบางครั้งจะมองเห็นชั้นใต้คางคล้ายเหนียง ดวงตาโตรูปไข่ มีรูปปากที่เหมือนกับยิ้มตลอดเวลา หูตั้ง คอหนา อกกว้าง ตัวค่อนข้างเตี้ย แต่ล่ำ มีกล้ามเนื้อเยอะ ลักษณะนิสัยนั้น เป็นแมวที่นิสัยขี้เล่น มีความเป็นมิตรสูง เข้ากับคนได้ดี เป็นมิตรกับเด็ก เป็นมิตรกับสุนัข ชอบเล่น ต้องการการเอาใจใส่อย่างพอประมาณ ชอบอยู่กับคน ฉลาด และมีความจงรักภักดีต่อเจ้าของสูง สายพันธุ์ Exotic Shorthair น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 3-6 กิโลกรัม ลักษณะทั่วไป เชื่อกันว่าเป็นแมวที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างแมวเปอร์เซียและ American Shorthair ลักษณะขนสั้น ค่อนไปทางยาวเล็กน้อย ขนแน่น หนา นุ่ม เป็นมันเงา สีขนและรูปแบบขนมีหลายชนิดที่พบได้บ่อยและเป็นที่นิยมก็คือ แบบสีเดียวล้วนเช่น สีน้ำตาลส้ม สีเทาควันบุหรี่ สีชินชิล่า นอกจากนี้อีกแบบที่นิยมคือรูปแบบการไล่เฉดและรูปแบบเทบบี้ เป็นแมวที่มีหน้าตาตลก ใบหน้าดูคล้ายๆหน้าบึ้ง อารมณ์เสียตลอดเวลา ศีรษะและใบหน้าจะกลมใหญ่ หน้าสั้น จมูกแบน ตาโต หูเล็ก คอสั้น และหนา ตัวค่อนข้างอ้วนล่ำ มีกล้ามเนื้อเยอะ ลักษณะนิสัย นิสัยอ่อนโยน ขี้เล่น มีความเป็นมิตรสูง เข้ากับคนได้ดี เป็นมิตรกับเด็ก ค่อนข้างติดคน และชอบอยู่กับคนตลอดเวลา ฉลาด และมีความจงรักภักดีต่อเจ้าของสูง สายพันธุ์ต่อมา สฟิงซ์ น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 4-6 กิโลกรัมสำหรับตัวผู้ และสำหรับเพศเมียน้ำหนักตัวอยู่ที่ 3-5 กิโลกรัม ลักษณะทั่วไปถูกจัดอยู่ในกลุ่มของแมวที่ไม่มีขน แต่แท้จริงแล้ว พวกมันมีขนเส้นเล็กๆ ละเอียดละเอียดปกคลุมอยู่รอบตัว ลักษณะคล้ายหนังกลับหรือผ้าชามัว สีของเจ้าสฟิงซ์นั้นจะเป็นสีที่เกิดจากเม็ดสีของผิวหนังโดยตรง สีของเส้นขนนั้นมีผลต่อสีของตัวแมวน้อยมาก โดยมีความหลากหลายตั้งแต่สีขาว สีครีม สีน้ำตาล สีดำ เป็นต้น ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้าสฟิงซ์ก็คือ มีใบหูขนาดใหญ่ ทรงสามเหลี่ยม ดวงตาโต เป็นรูปเลมอน ด้วยความที่ขนสั้นมากจะสามารถมองเห็นรอยย่นบนใบหน้าและผิวหนังบริเวณลำตัว โดยเฉพาะไหล่ได้ชัดเจน ซึ่งหลายคนก็มองว่านี่คือเสน่ห์ของเจ้าแมวสายพันธุ์นี้ ลักษณะนิสัยของเจ้าสฟิงค์เป็นแมวที่ฉลาดอ่อนโยน มีความอยากรู้อยากเห็น และมีความเป็นมิตรสูง ทั้งกับคนและเด็กแม้กระทั่งสุนัขก็ตาม อีกทั้งยังค่อนข้างติดคน ชอบอยู่กับคนอีกด้วย และที่สำคัญ เป็นแมวที่ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ขนแมวในคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อีกซะด้วย พันธุ์เบงกอล น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 3-7 กิโลกรัม โดยตัวผู้มีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย ลักษณะทั่วไป ขนสั้น สีขนและรูปแบบลายขนมีลักษณะเป็นจุดคล้ายแมวป่า หรือแมวลายหินอ่อน ผสมกันระหว่างสีน้ำตาลทอง สีดำ สีครีม แมวเบงกอลจะมีใบหน้ายาว ดวงตาลูกไข่ ช่วงปากและจมูกจะค่อนข้างกลม ใบหูตั้งลักษณะกลมดูเผินๆ เหมือนทำหน้านิ่งตลอดเวลา รูปร่างสูงโปร่ง ลักษณะนิสัย เป็นแมวที่นิสัยกระตือรือร้น คล่องแคล่ว ปราดเปรียว ซุกซน กล้าหาญ ชอบกระโดดขึ้นที่สูง มีสัญชาตญาณการเป็นนักล่าค่อนข้างสูง ชอบทำตัวเป็นเจ้านาย ชอบการเอาใจใส่ ขี้เล่น และชอบเล่นกับเจ้าของ สายพันธุ์เมนคูน น้ำหนักตัวประมาณอยู่ที่ 6-9 กิโลกรัมสำหรับเพศผู้และเพศเมียหนักอยู่ที่ 5-7 กิโลกรัม ลักษณะทั่วไป ขนค่อนข้างยาว เรียบ เป็นมันเงา โดยขนจะยาวเป็นพิเศษบริเวณแผงคอด้านล่าง ท้อง และช่วงท้ายลำตัว แต่บริเวณหลังจะสั้นกว่า สีขนที่พบได้บ่อยคือสีน้ำตาล และสีเทาเงิน แซมกับสีขาว นอกจากนี้ยังอาจพบสีครีมหรือสีดำได้ อาจกระจายของสีขนมีหลายรูปแบบด้วยกัน หางยาว ลักษณะคล้ายไม้กวาด คล้ายแรคคูน แมวเมนคูนจะมีดวงตาโต รูปร่างกลมค่อนข้างเป็นรูปไข่ ตาสองข้างวางในตำแหน่งเฉียงกันเล็กน้อย หูตั้ง และมีขนยาวออกมา ลักษณะนิสัย เป็นแมวที่ฉลาด มีนิสัยอยากรู้อยากเห็น ชอบทำกิจกรรมร่วมกับเจ้าของ ชอบอยู่กับคน เป็นมิตรกับทั้งคนและสัตว์อื่นแม้แต่สุนัข เข้ากับเด็กได้ดี และเป็นแมวที่ค่อนข้างเงียบ ไม่ค่อยส่งเสียงร้อง สายพันธุ์วิเชียรมาศหรือแมวสยาม น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 5-7 กิโลกรัมสำหรับเพศผู้ และเพศเมียหนักอยู่ที่ 4-6 กิโลกรัม ลักษณะทั่วไป มีขนไม่แน่นมากนัก นุ่ม เป็นมันเงา คล้ายเส้นไหม สีขนและรูปแบบของขนจะต้องตรงตามตำราดูลักษณะแมวคือ ต้องมีขนสีพื้น คือสีขาวงาช้าง หรือสีครีมอ่อน มีจุดแต้มทั่วร่างกาย 9 ตำแหน่งได้แก่ ปลายเท้าทั้ง 4 ปลายหูทั้ง 2 ปลายหาง บนจมูก และที่อวัยวะเพศ เป็นสีน้ำตาลเข้มจนถึงเกือบดำ แต่ไม่ดำ หรือที่นิยมเรียกว่าแต้มสีคลั่ง ลักษณะพิเศษอีกอย่างคือ ดวงตาเป็นสีฟ้าประกายสดใส ขายาว ทำให้ลำตัวดูสูงเพรียว หางเรียว ยาวคล้ายหางเสือ ลักษณะนิสัย เป็นแมวที่ฉลาดมาก มีความกระตือรือร้น อยากรู้อยากเห็น ชอบอยู่กับคน ชอบเล่น เข้ากับเด็กๆได้ดี และยังมีนิสัยขี้อ้อนเหมือนเด็กอีกด้วย แมววิเชียรมาศจัดเป็นหนึ่งใน 17 แมวมงคล หรือแมวที่ให้คุณตามตำรา ดูลักษณะแมวโบราณที่จารึกไว้ในสมุดข่อย เชื่อว่าหากเลี้ยงไว้จะทำให้ผู้เป็นเจ้าของ มีโชคลาภร่ำรวยมีทรัพย์สมบัติเพิ่มพูน หรือแม้กระทั่งได้เป็นขุนนางเลยทีเดียว จึงเป็นที่นิยมเลี้ยงไว้ในราชสำนักตั้งแต่สมัยอยุธยา สายพันธุ์สุดท้ายที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมด 10 สายพันธุ์ที่น่าเลี้ยงนะครับ คือขาวมณี น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 4-5.5 กิโลกรัมสำหรับแมวเพศผู้ และ 3-4.5 กิโลกรัมสำหรับแมวเพศเมีย ลักษณะทั่วไป ขนไม่หนาแน่นมากนัก นุ่ม มีมันเงาคล้ายเส้นไหม สีขนและรูปแบบของขนจะต้องเป็นสีขาวตลอดทั้งตัว ไม่มีสีอื่นแซม ใบหน้าและกะโหลกศีรษะจะมีรูปทรงคล้ายหัวใจ มีกระดูกโหนกแก้มค่อนข้างชัด จมูกสั้น ใบหูมีขนาดใหญ่ตั้งตรง และลักษณะที่โดดเด่นอีกอย่างของแมวสายพันธุ์นี้คือดวงตา โดยทั่วไปจะมีตาสีฟ้า และสีอำพันในบางตัวที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างพ่อแม่ แมวที่มีตาคนละสีอาจจะพบลักษณะมีตาสองสี โดยข้างหนึ่งสีฟ้า อีกข้างสีอำพันรูปร่างผอมเพรียวสูง ลักษณะนิสัย มีนิสัยอ่อนโยน เชื่อง แต่ก็ยังมีความซน ชอบเล่น เป็นแมวที่เข้ากับคนได้ดี รักเจ้าของ แม้ว่าแมวขาวมณีไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในตำราแมวมงคลในสมุดข่อยโบราณ แต่ก็เป็นที่นิยมเลี้ยงไว้ในราชสำนักเช่นกัน โดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ 5 แมวขาวมณีถือว่าเป็นแมวโปรดปรานมาก
ครับและนี่ก็เป็นนะครับแมวทั้งหมด 10 สายพันธุ์นะครับที่น่าเลี้ยงแล้วก็นิยมเลี้ยงกันนะครับ ก็มีความน่ารักแล้วก็น่าเลี้ยงกันมากเลยทีเดียวนะทุกคนนะเจ้ากังฟูของเรานี่ก็เป็นสายพันธุ์ British Shorthair นะครับส่วนเจ้า <laughs> ยูมิก็เป็นสายพันธุ์ Scottish Fold นะทุกคนนะตอนนี้เขาอยู่ไม่สุขเลยนะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวเขาเปียกๆนะครับผมเพิ่งอาบน้ำให้เขานะทุกคนนะก็คืออาบโดยใช้โฟมเนาะสำหรับอาบของน้องแมวของเรานั่นเองนะครับและสำหรับใน EP ต่อไปนะครับผมจะมาทำอะไรให้ทุกคนได้รับชมนะครับจะเป็นในตอนของทาสแมวเหมียวนะครับหรือตอนก็ผมมีลูกเป็นนกหรือก็ผมมีลูกเป็นกระต่ายหรืออีกหลายๆออกคอนเทนต์เลยนะครับในช่องดากอนมังนะครับก็อย่าลืมนะครับมากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ YouTube ช่องดากอนมังด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะรับชมอะไรนะครับก็สามารถมา คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็จะทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องดากอนมัง กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะ